Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long.
เอสแอลบ่เห็นดอกนี่พี่น้อง <laughs> ดอกใหญ่ เบิ่ง บ่สังเกตบ่เห็นนั่นแหละ ดีนะบ่เหยียบ สิไปเอาดอกนั่น ดอกหัวเถิกหัวด่างนั่น นี่ สิมาเอาดอกนี่พี่น้อง เกือบเอสแอลเหยียบดอกนี่ <laughs> เอา นี่ค่ะ บ่ได้ตัดขาให้เบิ่งตลอดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันกะสิช้าเนาะ ฝนมันตกอะ เที่ยวดับปิดกล้องไว้เนาะ เพราะซั่นหน้ากล้องก็ลายนะ โอ้ย ดอกนี่แหม ได้บ่ ฉ่ำน้ำ เจอหนอน เอา ได้แต่ดอกมันล่ะพี่น้อง ขาบักใหญ่ เจอหนอนกิน เก็บเสร็จแล้วก็ยืนเพ่งเล็งค่ะ ยืนเพ่งเล็ง พ้อเห็ดก็ค่อยเปิดผ้าม่านกล้อง ออกมาหาพี่น้อง เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง น้อยๆ ที่มี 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 เอา โอ้ ว่างหันก็ย่างอยู่แถวนี้นี่นา หลง นี่ค่ะ ดอกนี้เอาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเอาดอกใหญ่พี่น้อง เอาวางไว้ก่อน ใกล้เต็มแล้ว ใกล้เต็มแล้ว สู้ต่อไป อยู่ไสล่ะ เห็นอยู่ไสอะ โอ้ พุ่น ผู้ใดเห็นนำบ่ นั่น แต่ว่าเอสแอลเห็นดอกนี่นำนี่นะ มาฮอดใกล้ๆ กัน จ๊ะเอ๋นั่นนี่ อ่ะ เก็บไปรวมกันเนาะ นี่ค่ะ พี่น้องสิไปเห็นจั่งใด มันก็สีเดียวกันกับสีใบไม้เนาะ ไปหาดอกนั่นบัดทีนี้ ต้องคอยยองนำ ย่านเหยียบ นั่น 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 ว่าละตัว นี่มันสิเหยียบ พี่อีกพี่น้อง งัด อีกสองสามมื้อพอดีเนาะ พี่น้องคะ สองสามมื้อพอดี มาเร็วไปหน่อย แต่ย้านเห็ดเน่าก็เลยมาพี่น้อง มันนอนบ่หลับเด้ มันได้พ้อเห็ดแล้วนี่ นี่ เห็นบ่คะ นี่อีก พี่อีกพี่น้อง เห็นไหม ดูกันชัดๆ แม่นเบิดเลยพี่น้องนี่ เออ บ่กล้าย่างเนี่ย มันเบี้ยเชี่ยเห็ด พี่น้องคะ เห็นนำบ่นี่ โอ้ย ขึ้นเป็นพืดเป็นพืดเลยนี่ นี่ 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 เห็นนำบ่พี่น้อง ซ่าๆ ตุ้มนี่ เห็นไหม นี่ อีกสองดอก ตุ้ม นี่ หลาย เอ้ย เดี๋ยวต้องค่อยๆ ย่างพี่น้อง มีอีกหลายอยู่ พุ้น เป็นพืดเลย โน่นนี่สิใช้เวลาโดนอยู่เด้ นี่เนาะ ส่วนสิย่างทั่ว เอา ยอง ยองค่ะพี่น้อง ย้านเหยียบ เอา ตาห้อยศอกมา ตัดขาเห็ด หลายคัก อยากมืดแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อึมครึมอึมครึมบ่ ยังอันนี้ เห็บบ่ โอ้ สิได้ฉีดยาอีกเด้อนี่พี่น้อง เห็บไต่แขน ฝนตกดูปะนี่ เน่าทิ้งเบิดแล้วนี่ เนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวก็น้อยหลายก็บ่เอาดอกค่ะ คันพอคำก็เอาอยู่เนาะ จังซี่ อันนี้น้อยก็สิเอาไว้ก่อน ผ่าน ผ่านพี่น้องค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งดอกใหญ่ก็พอเก็บได้ก็สิเก็บเนาะ เบิ่งพี่น้อง ลูกออดมัน ตัดมันออกเอาไว้ก่อน มันสิเกิดบ่พี่น้อง เอา ตามมีตามเกิดค่ะ นั่นคือสิบ่เอา เอาไว้ก่อน เอาดอก พุ้นไปเอาดอกพุ้น ดอกนี้ก็เจอแหบแล้วก็เอาซะ ดอกนี้มันเป็นหยังล้มต้นเนี่ย น้อยอยู่พี่น้องเอ้ย มันล้มก็จำเป็นต้องเอามันละ อ่อนๆ ไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ ลม ลมพี่น้อง มืด อือคือ มืด มืดเลยนี่ นี่ ย่างมาพ้ออีกสองดอกค่ะ ใกล้ความหมายจะเป็นจริง <laughs> ว้าย จะมันงาม คู่นี่ไหม คู่หนุ่มสาวเด้อค่ะพี่น้อง หนุ่มสาวตุมุติมิ มันสุดยอด หนุ่มสาวกำลังรักกัน ว่านำบ่พี่น้อง <laughs> หุย เก็บค่ะ รออะไร รออะไร ตุมุติมิ เออ อย่าบอกว่ามี โอ้ บ่แม่น ปิดไว้ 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 อันนี้บ่แม่น แม่นเห็ดหยังล่ะ เห็ดไตเบี้ยบ่ อู้ งัดค่ะพี่น้อง โอ้ย งาม งามแท้ งามว่า โอ้ย พุ้นนะ นางงามจักรวาล คู่หนึ่ง พี่น้องคะ ยามอด อุ้ย สวยงาม พระเอกกับนางเอกค่ะพี่น้องคู่นี้ค่ะ ว้าย งามคักงามแน่ เอา ตัดขาลงกะต่าน้อยห้อยศอกก่อนพี่น้อง มีอีกไหมแถวนี้เนาะ โอ้ย งาม บ่มีหนอนเลยค่ะพี่น้อง ว่าสิเอาสเปรย์ออกฉีดแถวข้อมือไว้อะ เพราะว่าเฮาจกล้วงเก็บเห็ดเนาะพี่น้องค่ะ โตเห็บโตหมัดมันโดดขึ้นมานำแขน งามบ่พี่น้อง สุดยอด เดี๋ยว ความสุขอีหลีเด้พี่น้องค่ะ ถ้าได้เก็บเห็ดนี่มันตื่นเต้น ข้าวก็บ่กิน น้ำก็บ่กิน อิหยังก็บ่อยาก มันจักเป็นอิหยัง แฟนเอาหัวเราะกัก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 อยู่ นี่ค่ะ คนมันมักเนาะพี่น้อง มาเด้อ เอฟซี มาลุ้นเก็บเห็ดนำเอสแอล ม่วนกุบอยู่ในดงเห็ดเดนมาร์กค่ะพี่น้อง อย่างงามเลย ที่ อันนี้เห็ดผึ้งแม่มด นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ถอดถุงมือ ใส่ถุงมือก่อน พี่น้องคะ ย่างมาเห็นดอกนี่แหละเนี่ย ย่างเหลียวเห็นแต่ไกลละเนาะ แต่ว่าถอดถุงมือกินน้ำ กินน้ำแล้ว ใส่ถุงมือ นี่ค่ะ เอาสองดอกมานำ ใส่ละ กะต่าน้อยห้อยศอกเริ่มแล้ว พูดแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ พูดแล้ว ถุงพลาสติกอยู่ใต้หั้นซะแม่ นี่ เอา เก็บ มีอีกบ่ เห็ดผึ้งแม่มดสามดอก นี่ค่ะ งามๆ เลย ปาดแล้วมันเป็นแหล่ๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ผึ้งแม่มดเนาะ เดี๋ยวเอสแอลต้องคัดสรรใส่ถุงใส่เป้ก่อน หนักกะต่าน้อยห้อยศอก <laughs> มีเอฟซีว่า คันเห็ดผึ้งแม่มดนี่ คันเฮากิน เฮาจะกินไวน์นำ กินเหล้านำเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าเอสแอลก็กินอยู่เด้ล่ะ เนาะ ผู้ลางคนอาจสิแพ้เนาะ ว่านำบ่พี่น้อง เอา ปาด มันหยัง พี่น้อง นั่ง มันแม่นเห็ดขอนสนบ่ล่ะ เอา ย่างมาเบิ่ง เห็ดหยังบุญ บ่ล่ะพี่น้อง ถุงมันอยู่ก้น <laughs> บ่ได้เอาถุงออกไว้ ถุงนั่นมันเปื้อน เฮ็ดแล้วก็สิเก็บ โอ้ ลืมใส่ถุงมือ เปื้อน มีแต่ดอกงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย อ่อนๆ เนาะ ฝั่งพุ้นมีแต่ดอกใหญ่ๆ เฒ่าๆ เนาะ ไปกินหน้าหนาวนี่ โอ้ ปีที่แล้วได้หน่อย บ่ได้เห็ด มาบ่ทันเนาะ ไปเมืองไทย ปีนี้ <laughs> เห็นแต่มือเอเดียวแหละเนาะ <laughs> ตั้งกล้องไว้ คัดสรร คัดดอก ไปต่อค่ะพี่น้อง กำลังม่วน เหลียวเห็นแต่ไกล ไปตามไปดู เห็นขาวๆ นี่ย่างมาเบิ่งพี่น้องค่ะ พู้นแม่นบ่บู๊เนาะ แต่ว่าย่างมาฮอดดอกขาวๆ หันมาทางต้นไม้นี่พี่น้อง เห็นไหม ผู้ใดเห็นนำนี่ อุ้ย สองดอก โอ้ย สองดอกค่ะพี่น้องคะ ย่างวนเลย เอ้า ผู้ใดเห็นบ่ นี่ นี่ เอา ใส่ถุงมือกัน ถอด ถอด ถอดแถด <laughs> ปาด พี่น้อง เบิ่งดอกนี่ อย่างงามเลย เบิ่งดอกนี่บัดนี้ โอ้ย เบิ่ง พี่น้องคะ ขอจักช็อตหน่อยเด้อ เอ๊ะ พุ่น เจ้าของเขาก็มี ขอแน่ ขอจักช็อตแน่ อัน หมู่ก็กะล่ำลุ่มเนาะ ขอช็อตหน่อย ขอช็อตหน่อย ปาด พี่น้อง งามบ่ ว้าย สุดยอดอีหลีเนาะ เห็ดผึ้งหวาน ประเทศเดนมาร์ก เก็บค่ะ เอ้า ฮะ สวัสดีค่ะ
พี่หมวกแดงเหรอ
หมวกแดงใช่แล้วค่ะ
พี่ชื่ออะไรนะ
ฮะ โอ้ นี่เห็ดผึ้งเลียดนี่นะ ออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย เยอะจัง คือหลายแท้ นี่ ผึ้งเลียด หมู่หนึ่งพี่น้อง กำลังนั่น นี่ ตุมุติมิ เห็นบ่ จักดอกนี่ นับเด้อพี่น้อง ผึ้งเลียด นี่ พุ้นอีกดอกหนึ่งห้อยแหบ นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกเล็กๆ นะคะ มีอีกบ่ ไม่มีก็ตัดขา ผึ้งเลียดนะครับ ผึ้งเลียด ผึ้งเลียด ใช่เลย เปลี่ยนป่าพี่น้องคะ เพราะว่าเข้ามานี่ พ้อคนหาเห็ดหลายหลายพี่น้องเอ้ย เนาะ ฝนก็ริน แต่คนก็ยังมาอยู่เนาะ ฝนตก มื้อนี้วันศุกร์เนาะ คนออกหาเก็บเห็ดหลายค่ะ พี่น้องคะ ย่างมาป่านี่บ่พ้อ ยังบ่พ้อเห็ดผึ้งเลย อันพ้อดอกน้อยๆ อยู่สองดอก บ่ได้ถ่ายดอก ฝนมันก็รินนำเนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวสิพาย้ายป่าไปฝั่งป่าเก่าของมื้อก่อนเนาะค่ะ พี่น้องคะ ฝนริน ไปค่ะ
อ๋อ <laughs> แชมปิญองป่า
หมวกเปียกเบิดละค่ะพี่น้องคะ หมวกเปียก สงสัยเดี๋ยวต้องได้ถอดหมวกแล้ว เพราะหมวกเปียกเนาะค่ะ ย่างมาฮอดอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะ ได้เก็บเห็ดผึ้งอยู่ แต่บ่หลายดอกเนาะ เอ๊ะ เดี๋ยว เปิดออกมาทักทาย ได้เห็ดผึ้งดอกหนึ่งงามๆ แล้วพ้ออีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง กลับหน้ากล้องก่อนเนาะค่ะ เปียกปานหมาตกน้ำคือหมู่ว่าล่ะค่ะ พี่น้องคะ มืดตึ๊บ ฝนตกแฮงค่ะ ระหว่างเดินย่างกลับมาจากป่า ป่าใหญ่พุ้นเนาะ ตอนแรกก็เก็บเห็ดงามๆ ตอนนี้บ่งามแล้วพี่น้องคะ เพราะว่า <laughs> ฝนตก ขี้ดินขี้ตม เดี๋ยว มาค่ะ นี่ ป่านี่หมานตลอดเนาะ พี่น้องคะ เห็นบ่ งามๆ เลยค่ะ อยู่ในอุ้มไม้ คนบ่เห็นเนาะ เห็นบ่คะ โอ้ย งามงามพี่น้องค่ะ ขายาวๆ อวบๆ เห็นอีกดอกหนึ่งฝั่งพุ้น แต่ว่าดอกน้อยกว่าดอกนี้นะ ขอโทษเด้อ แมงบ่ แมงเจาะแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พุ้น แต่งออกไปจากป่านี่ล่ะ แมงเจาะ หัวเปียก <laughs> นี่ค่ะ ได้อยู่เนาะ งามๆ ไปเบิ่งดอกพุ้นค่ะพี่น้องเบิ่ง มอมแมมเบิด เอากระดาษทิชชู่เช็ดหน้ากล้องเนาะค่ะ นี่ เห็นบ่คะ นี่วางหันได้ดอกนี่ล่ะ แต่ว่าโทรศัพท์มันอยู่ในเป้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ หมู่ก็โทรมา หมู่ก็ส่งที่อยู่มา โอ้ย พี่น้องบ่เห็น <laughs> บ่เห็น กำลังสิลุกหนีพี่น้อง เห็นบ่ ผู้ใดเห็นนำเมเดียว อ้าย เย้ย ม่วนกุบอีกแล้ว ฝนหยุดแน่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ พอได้ถ่าย วางหันฝนตกแฮงก็เอาโทรศัพท์ใส่กล้องมาก่อนหน่อย ย่างหาเก็บ โดยที่บ่ได้ถ่ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ โอ้ย my god ได้อยู่ เอา ตั้งกล้องได้ละ มันหญ้ามอดค่ะพี่น้อง ตั้งยากจักหน่อยเนาะ มัวบ่พี่น้อง มัวก็จะว่ากันเด้อ เพราะว่าเช็ดหลายรอบแล้ว ก็อยากให้พี่น้องเห็นนำนี่แหละ งามๆ ตื่นเต้นค่ะ โอ้ย เนาะ ฝนตกปานใดก็ออกมาหาอยู่หากินเนาะ คนมันมัก มันอดใจไหวสิได้พี่น้อง กำลังสิลุกหนี โอ้ย มีอีกบ่แถวนี่ ต้องเพ่งเล็งจักหน่อยค่ะ หญ้าบังค่ะ <laughs> ไอ้ยะ เอา ไปต่อค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งดอกนั่น ดอกที่เอสแอลเห็นไว้เนาะ ใส่ละ คิดว่าอยู่ทางนี้ละนี่ นี่พี่น้อง นี่ สองดอกหมดเลยนี่ สองดอกค่ะ อุ้ย สามดอก พี่น้อง นี่ นั่นอีกสองดอกเนาะ นี่อีกบ่ สองดอกนั่นพี่น้องเห็นบ่ มาทางนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ นี่ เห็นดอกนี่แหละ งัดดอกนี้ก็เนาะ ดอกน้อยๆ คำหนึ่งพอดี เอา อุ้ย พี่ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง มันกำลังขึ้น เอา มัน ป่านี่คนมักย่างเก็บหลายเด้อค่ะ ผู้เฒ่ามาหาเก็บหลายอยู่ อันเอ็ด อุ้ย ดอกน้อยแหม ตูนแต่ว่าบ่เอา เอ็ดเอาสิเอาดอกนี้ พี่น้องค่ะ นี่ดอกนี้เอาไว้ก่อนเนาะ เผื่อมันรอด โดนมันแล้วมันสิรอดบ่บุ เอา รายการตัดขาพี่น้อง มื่น ตุมุตุมิ ใส่กะต่าไปก็สกปรก สกปรก มันจักอีหยังแน่ เอ้า ดินแน่ ตอนเก็บตอนนั้นก็ฟ้าวๆ อัน บ่ได้ตัดฮอดขาค่ะ โยนใส่กะต่าน้อยห้อยศอกไว้ค่ะ เดี๋ยวก็ไปแต่งทีหลังเนาะ เพราะฝนมันตกค่ะพี่น้อง ฝนตกแฮง เก็บเห็ดเลยบ่งาม ฟ้าวเนาะ นี่แหม มันติดดินติดหญ้านี่แหม อุ้ย พี่น้องเบิ่ง ตุมุติมิบ่นี่ ตุมุติมิ โอ้ อลังการอีกแล้ว แซ่บอีกแล้ว ใส่ลงกะต่าห้อยศอก อันแนวตัด อันพวกนี้เอสแอลบ่เอาลงไปในหลุมคือเก่าเด้อพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเป็นราอย่างอื่นเนาะ ไปฆ่าเชื้อรา ราเห็ดเขา อันเชื้อสปอนเขามันอยู่ในดินอยู่แล้ว ตามที่ ครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามาเนาะ งามๆ ดอกที่มีนี่ก็เอา นี่ จับ ไปต่อค่ะพี่น้อง เอา พอได้อยู่ กลับมาทางไหน พี่น้อง พี่น้องเห็นหยังบ่ นี่ไหม ย่างมาจากหั้นละ มานี่พ้อเลยพี่น้อง ยางยักษ์เลยนี่ พ้อยางยักษ์บ่พ้อ ข้างทางมาฝั่งนี้อีกพี่น้อง สองดอก สองดอกงามๆ โอ้ย น้องค่ะ โอ้ย จับปาก จับปาก มันไกลทาง <laughs> นี่ โอ้ย งามๆ เลยฝั่งนี้ โอ้ย พี่น้องค่ะ ของัดค่ะ ของัด งัด ปิดไว้ ปิดไว้ เคลียร์มัน นี่ค่ะ สองดอกงามๆ เลยเนาะ เดี๋ยว มีอีกบ่ เอาดอก งัดเอาดอกนี้ได้บ่เนี่ย โอ้ย พี่น้องค่ะ ปอด ได้บ่ดอกนี่ ขาคือสิเจาะเนาะ โอ้ย มันขาเขา โอ้ย ได้บ่เนาะนี่เนาะ เอา แต่งเอาค่ะพี่น้องค่ะ นี่ สองดอก สองดอก ว้าว สามดอกใหญ่ๆ เอาละ บ่ตัดขาพี่น้องเบิ่งเด้อ ไปต่อค่ะพี่น้อง เซฟเบสค่ะ เดี๋ยว ปิดหูนี่ไว้ก่อน เอาดอกนี้บ่ได้ค่ะ เน่า เอาเบิด ทิ้งไว้เป็นเชื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เสียดาย เสียดาย เบิ่ง เน่าเบิดแล้วค่ะ นี่ ลองแกะเบิ่งแล้ว ขาก็เน่า โดนแมงกินเบิดค่ะ <laughs> เช็ดมือไปนำ โอ้ เห็ดอันนี้ เห็ดเป็นชนิดนี่ ดอกงามๆ ดอกงามก็เอาเด้อนี่ แซ่บคือกัน